ดอกจานบานสะพรั่งหน้าแล้ง
เพื่อนกันวันเสาร์ครับ วันนี้ศิลปินรับเชิญเราก็คือเต๋าภูศิลป์นั่นเองครับเมื่อสักครู่นี้เราดู
เต๋าภูศิลป์ค่ะ
เอ็ม วี ไปแล้วนะครับนะฮะ
โฉมนาง
โฉมนางนะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่อยู่ในอัลบั้มชุดฝากไว้ในแผ่นดินพงศักดิ์จันทลุขานะฮะ
พงศักดิ์จันทรุขาค่ะ
ซึ่งจะมีชุดหนึ่งชุดสองนะฮะเพลงนี้อยู่อยู่อยู่ชุดไหนฮะ
แม่นแล้วค่ะ
เออผมยังไม่รู้เลยครับ
หนึ่งหนึ่ง ยังไม่รู้
<laughs> เจ้าของเขาก็ยังจำไม่ได้
ถ้าถ้านึกอะไรไม่ออก
ดูให้ก็ได้
ก็ซื้อมันสองชุดเลยเพราะว่า
อาใช่ครับ
อ่าถ้าซื้อต้องซื้อต้องสอง
เพราะ
เพราะ
ชุด
ว่าร้องไว้สอง
เป็นเป็น
อ่าจะให้
ชุด
คือเขาเลือกมาเพลงที่ดีดีมากๆนะ
ดูใช่ไหมว่าโฉมนางอยู่ชุดไหน
อันนี้ดอกจันบาน
ครับ ใน
เห็นไหม
ชม
อยู่ชุดชุด
ต้องถาม
นางอยู่ชุด
หนึ่งชุดหนึ่ง
แฟนคลับเขา
หนึ่ง
ชุดหนึ่งชุดหนึ่งชุดหนึ่งนะฮะก็
สิเห็นปะ โฉมนางชุดหนึ่ง ดอกจันบานชุดสอง
ชุดสองนะซึ่งตอนนี้ ดี วี ดี วางขายแล้วนะครับเดี๋ยว
วางแล้วค่ะ
นอกเหนือจากโฉมนางที่เราได้ดู เอ็ม วี ไปแล้วนะครับได้ดูนางเอก เอ็ม วี ไปแล้วที่เต๋าเป็นคนเลือกเองได้เห็นวิธีการในการส่งสายตาวิธีการในการแบบจีบนางเอกอ่ะอ่าเขาจีบกันแบบไหนนะซึ่งแบบ
<chuckles> ครับ
ง่ายๆคุ้นเคยกันดี
ครับ
มันก็ผ่านไปได้อย่างอย่างสบายๆ
<chuckles> ใช่ครับ
อืม
อ่ะเมื่อกี้อย่างที่ติด
<chuckles>
เดี๋ยว
ค้างพี่ต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดู เอ็ม วี เพลงต่อไปซึ่งเพลง
ใช
เอ็ม่วี เพลงต่อไปต้องบอกว่ามันพิเศษมากๆเพราะว่ายังไม่ได้เปิดออกอากาศที่ไหนนะครับที่นี่เป็นที่แรกนะครับทางช่องแฟนทีวีครับไหนๆขออนุญาตดูกิจกรรมต่างๆของเต๋าหน่อยแล้วกัน
ยังค่ะ ที่เราที่แรกค่ะ ของครูเต๋านิดนึ
อา
นะครับ
ง
ครับผม
บางคนอาจจะนึกไม่ออกว่าเออความเป็นครูของเต๋าเป็นยังไงบ้างดูภาพดูแล้วกัน
อ่ะเต๋าใครเลื่อน
อ่ะ
นะครับ
นะแล้วบรรยายไปด้วยนิดนึง
อันนี้เต๋ากำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อันนี้กำลังจะสอนเด็กครับผมสอนเด็กเอ่อวิชานาฏศิลป์นี่แหละครับเอ่อในรายวิชาแบบว่าเกี่ยวกับการแสดงพื้นเมือง
อ๋
อือหือ
นะครับนั่นก็คือ
อ
การแสดงเซิ้งกะโป๋นะครับ
เซิ้งกระโปคือเซิ้งกะลา
เดี๋ยว
เซิ้งกะโป๋และเด็กภาคกลางก็จะเอ่อตลก
นั่นเอง กะลา
เออเออ
ครูเซิ้งกะโป๋อะไรอ่ะเออ
เออเออเออ
ถ้า
<laughs>
เออ
ออกเสียงพลาดนิดนึงไม่ได้เลยนะครับ
ไปอีกอย่าง
เออ
ไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็เลยบอกว่ากระโปนี่คือการแสดงของภาคอีสาน
หนึ่งเลยค่ะ <laughs> โอเค ภาค
ครับ
ตอนใต้พวกจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ
อีสาน ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
นะครับ ที่ใช้กะลามะพร้าวของภาคกลาง
อันอันนี้อันนี้เหรอฮะเขาเรียกเซิงกระโป
ใช่ครับแต่เรา
เซิ้งกระโป
แมนครับแต่ห้ามว่าเด็กใส่กะลาเราไม่ได้ถือกะลาเพราะว่าเด็กทั้งห้องเนี่ยห้าสิบคนถ้าถือพร้อมกันหมดเสียงจะดัง
เออ
อื
นะครับแล้วก็จะรบกวนสมาธิลำพังเด็กก็คุยกันอยู่แล้ว
ม ค่ะ แน่น
เออเออเออ
นะครับ
แล้ว
อ่
เออลองดู
อ่า
า
ภาพต่อไป
อ่า
ภาพต่อไปนี่ก็จะ
โอ้นักเรียนน่า
ครับ
เป็นเด็ก
รักจังเลย
ใช่ครับจะเป็นเด็กนักเรียนมหนึ่งครับคือถ่ายไว้เป็นที่ระลึก
มหนึ่งใสๆ
ครับครับ
ใช่ครับถ่ายไว้เป็นที่ระลึกกับครูเต๋าเพราะว่า
อ่า
กับครูเต๋า
อีกอีกสามสัปดาห์เดี๋ยวครูเต๋าก็จะ
ครูเต๋าก็ต้องย้าย
เสร็จ
ไปแล้ว
โอ
แล้วใช่ครั้บก็ต้องทำ
ใช่ไหม
ย
อ๋
เรื่องจบแล้ว
ใช่ค่ะ
นั่นเองครับก็ถ่ายเป็นที่ระลึกหน่อยที่
อเอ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 อ
ได้
ห้องเรียน
อ่ะมี
เลย
นะครับ
ภาพอะไรอีกฮะ
อ่า ต่อไปเลย
อันนี้เป็นน้องนักเรียนที่
มปลายและอันนี้
อ่านี่มมปลายครับเทอมแรกที่สอนคือเตรียมอุดมศึกษาตรงสยามนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วนักเรียนมาไหว้วันครูถือว่าเป็น
ค่ะ อ๋อวันคร
โอู
วันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมานี่เองค่ะพี่
ถือใช้่ เอ่อถือว่า
ครับ
ต้น
เป็นพวงมาลัยพวงแรกของชีวิตการเป็นครู
โอ้
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ฝึกสอน ใช่ครับก็รู้สึก
อืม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 
เฮ้ย เราต่อไปนี้เราต้องทำตัวให้น่านับถือแล้วนะครับเพราะว่าที่ที่ <chuckles>
เดี๋ยวก่อนนะ ต่อไปนี้เราจะทำตัวให้น่านับถือนะ
อืม
แสดงว่าก่อนหน้านั้นมันเป็นยังไงฮะ
ก่อนหน้านั้นคือ
เป็นเหมือนเพื่อนๆกัน
ผมใช่ครับก็ยังมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็เป็นน้องเราอะครับ
เออเออ
อืม
อายุก็ไม่ได้ห่างกันมากสามสี่ปี
ห่างกันมากอ่าฮะ
ห้า ปีนะครับก็คือก็พยายามทำตัวให้น่านับถือมากขึ้นแต่ด้วยบุคลิกเราที่เป็นคนแบบเด็กๆอะครับเป็นคนเด็กๆและตลกๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่
อ่าฮะ เออเออ อ่าฮะ
อืม
น่าเชื่อว่าเออพอวันสำคัญแบบเกี่ยวกับครูอะไรอย่างเงี้ยการศึกษาเด็กเขาก็จะมา
อ่าฮะ
เนาะ
ไหว้เราแล้วก็โอ้แสดงว่าเราก็ถือว่าเป็นคนที่ทำตัวน่านับถือนะครับ
น่านับถือ <laughs>
น่ารักมากนะเออภาพ
ครับ
น่ารักภา
ภาพภาพ
<laughs>
พนี้น่ารักค่ะ
แบบนี้เป็นเป็นภาพที่ดียังมีอีกไหมฮะเนี่ย
อ่าก็อันนี้เป็นครูพี่เลี้ยงนะครับเป็นครูพี่เลี้ยงที่อยู่เทอมสองที่เตรียมพระราชดานะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ประมาณหนึ่งค่ะโอเ
แม่ก็ดูแลอ่าหมดแล้วครับ
อ่า
คค
โอเคนะฮะนั่น
ผม
่ะ
คือ
ครับ
น่ารักมาก
ภาพเราจะได้นึกนึกเอ่อไม่ต้องนึกกันนะฮะได้เห็นภาพจริงๆว่าเมื่อเมื่อเต๋าในฐานะของการเป็นครูฝึกสอนเนี่ยเป็นอย่างไรที่
ครับ
ๆใช่ค่
โรงเรียนนะครับ
ครับผม
ะ
แต่ว่าในอีกบทบาทหนึ่งคือการเป็นนักร้อง
ครับ
มันมันดูต่างหรือมันดูขัดกันมะหรือมันหรือมันแยกภาคออกมากับความเป็นครูที่ต้องบอกว่าอะไรนะต้องทำตัวให้ดูแบบน่า
เอ่อ
น่า
เชื่อถือ
ดูน่านับถือ
นับถือ
อะไรเงี้ยการเป็นนักร้องคุณต้องเป็น entertainer ในการที่จะแบบว่าให้แฟนๆของคุณได้สนุกสนานบนเวทีเลยก็ตามที
เอ่อคือเวลาที่ผมพูดกับเด็กคืออาจจะใช้ step เดียวกันกับเวลาเราไปออกคอนเสิร์ตคือจะต้องพูดเสียงดัง
ครับ
เสียงดังฟังชัดนะครับมันไม่ต่างอะไรเลยครับกับการ entertain คนดูนะครับในการสอนเหมือนเรา
อือฮึ
entertain นักเรียนทำยังไงก็ได้ให้นักเรียนสนใจเราเราต้อง entertain เขาใช่ไหมครับเหมือนเหมือนเราไปออกคอนเสิร์ตนี่คือเหมือนเราต้อง
เออ เออเออ
entertain คนดูทำยังไงก็ได้ให้คนดูเขาอยู่กับเราเขาจ้องที่เรา
ครับ
นะครับเราก็ใช้ step เนี้ยในการสอนเด็ก
ครับ
ครับก็จะมีแบบอ่าน้ำเสียงหนักบ้างเบาบ้างครับแล้วแต่อารมณ์ของเด็กประมาณนี้ครับ
อืม
อืมน่ารักมากๆค่ะเอาล่ะพี่
แต่จริงๆเนี่ยผมว่านะอย่างเต๋าเนี่ยไม่ไม่จำเป็นจะต้องพูดอะไรเยอะหรอก
อา <chuckles>
แค่หน้าคุณเด็กเขาก็จ้องแบบว่านะโดยเฉพาะพอลล่าพอลล่าเออนิดนึงฮะตรงตรงแก้มนิดนึงอืม
ไม่มีอะไรเอาล่ะพี่ต้นพูดถึงอีกเพลงต่อไปของเต๋าเลยดีกว่าแฟนๆเขารออยู
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไร อ่ะมาถึงอีกหนึ่งเพลง เพลง่นี้ชื่อเพลงว่าดอกจานบาน
ดอกจานบานค่ะ
ต้นฉบับนี่เป็นของสนธิสมมาตร
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าแล้วท่านเคยเคยฟัง
คือไม่เคยฟังนะครับแต่เคยได้ยินชื่อของอาจารย์สนธิสมมาตรนะครับแล้วก็ทราบว่าเป็นเอ่อนักร้องที่ร้องเพลงเสียงสูงมาก
เออ ครับ
อ
ครับครับ
คือแบบถือว่าเป็นแบบชั้นครูเลยก็
ืม
ครับ
ว่าได้นะครับทีแรกที่ได้อ่าได้รับว่าเออจะต้องมาร้องเพลงนี้คือรู้สึกกดดันมาก
อืม
โอ้โห
คือไปไม่ถูกเลยเพราะว่าเป็นเพลงที่เสียงสูงทั้งเพลง
ทำไมอ่ะ
อ๋อแสดงว่าร้องยากกว่าโฉมนางมาก
แล้วก็ ใช่ครับร้องยากมากร้องยังไงก็ไม่เข้าปากครับ
อ
เออ
ไม่เข้าปากเลยจนจนครูสลาร้องไกด์ให้ฟัง
ื ม
เออ
ว่าเป็นแนวทางว่าจะต้องควรไปอย่างนี้เด้อ
ค่ะ
เออเออ
อ่าควรสิฟังเพลงเก่าๆหลายๆนะครับ
อืม
อืม
เราก็เลยคุ้นก็เลยเออพยายามที่จะทำการบ้านไปก่อนเข้าห้องอัดทีแรกนี่คือไปไม่ถูกเลยครับอยู่ในห้องอัดนี่คือแบบ
อืมอืม
โอ๊ย เออเกร็งมากจะ
เกรง
อืม
ได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่ก็ผ่านออกมาได้ด้วยดีเนาะ
นานไหมกว่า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 จะร้องเพลงนี้ได้ฮะ
เป็นอาทิตย์ครับ
โอ้เป็น
ใช่
โอ้โห
อาทิตย์
ครับเป็นอาทิตย์เลยใช่ครับ
เหรออย่างนั้นเลยเหรอฮะ คือแบบว่า
ซ้อมบ่อย
เอ่อคนที่จะบอกว่าผ่านไม่ผ่านก็คือครูครูครูสลา
ใช่ครับเพราะว่าครูได้ได้เข้ามาคุมร้องเองด้วยไปทีละท่อนเลย
อื ม
ๆอืม
ว่าต้องอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ฮะฮะโอเคอ่ะผ่านไปด้วยดีหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกับการร้องเพลงเพลงนี้นะดอกจานบานในแบบ
ใช่ ครับ
ค่ะ
ฉบับที่เป็นตัวเราด้วยนะครับมาถึงในส่วนของ
ใช่ครับ
part มิวสิกวิดีโอบางที่เดี๋ยวเราจะได้ดูกันเป็นยังไงครับ
<chuckles> มิวสิกวิดีโอนะครับก็
ถ่ายทอดอารมณ์ยังไงเห็นนั่งอยู่ใต้ต้นจาน
ถ่ายทอดอารมณ์ยังไงใช่ไหมครับ
อ่า
ค่ะ
อาตื่นมาแต่เช้าเลยครับหกโมงเช้านะครับเพราะว่าถ่ายสาละวันรำวงเสร็จตอนเที่ยงคืนนะครับ
ค่ะ อืม
อ่าฮะ
แล้วก็มาดอกจันบานเนี่ยคือ
อ่า
เป็นเพลงแรกเลยเหมือนกันที่ถ่ายก่อนนะครับ
อือหือ
ก็ไม่กดดันอะไรมากแต่จะเอ่อยังงงๆว่าจะต้องร้องยังไงจะต้อง
ครับ
lip sync ยังไงคือต้องออกเสียงไปเลยหรือเปล่าแต่โชคดีที่เอ่อพี่ๆศิลปินนะครับก็ให้คำแนะนำนะครับพี่ต่ายพี่ไผ่ก็ให้คำแนะนำว่าต้องร้องไปเลยครับไม่ไม่ต้องทำปาก
ครับ อ๋อ
lip sync อะไรประมาณเนี้ยครับแล้วมันจะดูสมจริงนะครับ
โอ้
ผมก็อ๋อโอเคเพราะว่าเป็นครั้งแรกไงครับคือไม่เคยไปถ่าย เอ็ม วี อะไรเลยไงครับ <chuckles> ใช่ครับก็
อ่าฮะอ่าฮะ
ยิ่งต้องเล่นคนเดียวยิ่งกดดันนะ
กดดันอยู่ ใช่แล้วก็อยู่คนเดียวว่าเอ๊ะจะต้องทำ
ถ้า
เออ
ยังไง
มีนางเอกมันยังรู้สึกแบบว่าปลดปล่อยเนาะ
<laughs>
<laughs> เป็นเรื่องเป็นราว
เดี๋ยวคราวหลังต้องเชิญพี่น้องไปนะครับ <laughs>
<laughs> เอาล่ะค่ะเรามีอีกหนึ่งท่านค่ะเป็นครูเพลงนะคะที่จะมาพูดถึงเพลงนี้แล้วก็ในมุมมองของน้องเต๋าร้องค่ะว่าจะเป็นยังไงค่ะท่านอาจารย์สุรินทร์ค่ะลองไปฟังกันดูค่ะ
ครับ เชิญครับ
ก็ผมกับอาจารย์พงศักดิ์เนี่ยคบกันมาตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆนะครับสำคัญตรงที่มีไอเดียความคิดและอุดมการณ์ใกล้เคียงกัน ด้านฝีมือการแต่งเพลงเนี่ยของอาจารย์พงศักดิ์ก็เปรียบเหมือนแคสซี่เค เป็นนักมวยที่หมัดไม่หนัก แต่ว่า footwork ดีนะครับเรียกว่าต่อยเจ็บเหมือนผึ้งโบยบินเหมือนผีเสื้ออะไรทำนองนี้ <laughs> สำหรับเพลงดอกจานบานเนี่ยผมถือว่าบรรยากาศของเพลงไม่ว่าจะเป็นคำร้องทำนองนี่สละสลวย คำร้องเป็นภาษากวี และก็กล่าวถึงดอกไม้ที่แสนสวยอยู่กลางทุ่งมองไปกลางทุ่งนาจะเห็นต้นจานซึ่งเป็นดอกทองกวาวเนี่ยสีแดงไปเต็มทุ่งเลยนะ
เย้
เป็นหนึ่งอาจารย์ที่ต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นรุ่นพี่เนี่ยรุ่นใหญ่กับพี่เนี่ยนะก็จะรู้จักกันดีดูรุ่นใหญ่ดูดูดีพูดดีๆอย่างเงี้ยก็คือแก่นะโอเคประมาณนั้นนะฮะก็จะรู้จักดีนะครับนอกเหนือจากอาจารย์พงศักดิ์จันทุรขาอาจารย์สุรินทร์ภาคสิรินะฮะ
<laughs>
ใช่แล้วค่ะ
ท่านก็ คลุกคลีกับหรือว่าได้มีโอกาสได้ทำงานนะครับกับ อาจารย์พงศักดิ์นะครับอยู่อยู่หลายๆครั้งอยู่เหมือนกันในอดีตที่ผ่านมานะครับมาพูดถึงเพลงด้วยนะฮะเราอยากอยากดู เอ็ม วี เดี๋ยวก่อนนะก่อนดู เอ็ม วี มาดูข้อความหน่อยนะครับมีคนส่งข้อความมานะครับกับคำถามที่เราถามไปว่าทำไมคุณถึงชอบ
อุ๊ย
เต๋าภูศิลป์
อืม
นี่เรื่องของเรื่องหนูก็เทคโนโลยีไม่ค่อย
นี่ครับ
อ้าวเนาะกด
ไปเนาะ
นี่สิบห้าคอมเมนต์
ไม่ไม่เป็นอ่ะอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าแต่ละคนนั้นเขาเขา
อ่า
นี่มาแล้ว
เหตุผลที่เขาชอบเนี่ยเขาชอบอะไรบ้าง
อ่าเต่าช่วยเต่าอ่านเองเลยลูก
ครับผมอ่าหนึ่งเลยนะครับชอบพี่เต๋าเพราะพี่เต๋าเป็นกันเองกับแฟนคลับไม่ถือตัวเสมอต้นเสมอปลายห่วงใยแฟนคลับค่ะพี่
อ่า อ่
อ่า
เต๋าน่ารักและเป็นกันเอง
า
นะครับแล้วก็เพราะพี่เขาน่ารักสุดยอดชอบพี่เต๋าเพราะพี่เต๋าเป็นคนรุ่นใหม่
อุ้ย มีน้องนกด้วย
โอ้มี มีพี่สาวผมด้วยครับพี่นกลำยอง
พี่สาว
ใครอ๋อ
ครับ
เขาสนิทกันเขาว่าไง
อ๋อน้องลำยองเหรออ่ะ
ครับเต๋าน่ารักนิสัยดีและที่สำคัญเต๋าเป็นเด็กกตัญญูค่ะเอ
บ้าง อ่า
ขอบคุ
อ่า
พี่นกฝากมา
ณหลายๆครับ
ค่
อ๋อโอเคนก
ครับแล้ว
ะ
นกลำยองนะฮะ
อ่าแล้วก็มีมิวาโกะนะครับอันที่ดีที่อยู่แม่ฮ่องสอนนะครับว่าชอบเต๋าภูศิลป์ตรงที่เต๋ามีความเป็นผู้บ่าวไทยบ้านเป็นดาวติดดินค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆครับ แล้วก็มี
โอ้มีอีกหลายข้อความเลย
ร้องเพลงเพราะหล่อน่ารักดีค่ะเจอครั้งแรกยังไงก็น่ารักเจอครั้งต่อไปก็น่ารักเหมือนเดิมค่ะ
เออ
อื
ครับและอีกหลายข้อความ
มประมาณหนึ่งก่อนค่ะพี่ต้นเพราะหลายข้อความ
อ่ะเอาเอาเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันฮะอย่าง
ครับ
มาก
มีก็ส่งมานะฮะใครใครที่สะดวกทาง Facebook ก็ส่งมาใครสะดวกทางเอส
ส่งมาอีกเรื่อยๆค่ะโพสต์มาได้
เอ็ม เอส ก็สะดวกเอ่อก็ส่งมาแล้วกันนะครับ
สี่หกสี่สองเก้าเก้าเก้านั่นเองค่ะ
ของรางวัลก็ยังมีเหมือนเดิมครับไม่ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มพร้อมลายเซ็นสามรางวัลเสื้อยืดแฟนทีวีอีกสามรางวัลแล้วก็
อืม ครับ
ยู เอส บี แฟนทีวีอีกสามรางวัลค่ะเอาล่ะพร้อมแล้วอยากดูแล
อยากดูแล้ว อยากดูนี่เป็นครั้งแรกครับในในประวัติศาสตร์ใน
้ว
โอ้
วงการเอ่อเพลงลูกทุ่งในบ้านเรา
โอ้โห
ครับประวัติศาสตร์โลกเลย
ดูยิ่งใหญ่มาก
พูดดีๆนะ นะพูดดีๆนะ
<laughs>
กินเนสบุ๊กได้ไหมพี่
เอาประมาณนั้นเลยเอาจริงๆนะมันมันครั้งแรกจริงเราก็
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้มีโอกาสได้ดู เอ็ม วี เพลงนี้นะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้มีการปล่อยให้
ใช่ค่ะวันนี้นำแบบคาราโอเกะมาให้ดู
ให้เราได้ดูกัน เออเราจะได้
แต่ถ้าใครได้ซื้อคาราโอเกะไปแล้วก็อาจจะได้ดูก่อนเรา
อาจจะได้ดูกัน
อ่
แล้ว
นะครับแต่ที่แน่ๆคือผมยังไม่ได้ซื้อนะเนี่ยเราจะไป
า
<laughs> นี่ต้องรีบซื้อแล้วล่ะ
พิสูจน์กันว่า มันคุ้มไม่คุ้มภาพมันสวยแล้วมันการแสดงของของเต๋าที่เต๋าบอกว่ามันยากเนี่ยกับการที่ต้องแบบว่า
ใช่ค่ะ
acting คนเดียวเนี่ยมันเป็นแบบไหนอะไรยังไงกับเพลงเพลงนี้ครับเพลงชื่อดอก
ครับผม
ดอกจานบานค่ะ
จานบานเต๋าภูศิลป์ครับ
ดอกจานบานสะพรั่งหน้าแล้ง ดอกสีแดงแต้มแต่งสีทุ่งอีสาน โอละเนือหน้าแล้งก่อนนั้นที่บ้านเพราะมีตาหวานอยู่ร่วมสัมพันธ์ที่ทุ่ง ดอกจาน ดอกจานบานสะพรั่งปีนี้ บ่เห็นมี แม้เงาของเจ้าตาหวาน โอ้ผู้สาวจากพี่นี้ไปไกลบ้าน ลืมลูกทุ่งอีสานให้สมสารฝันถึงไฟหา เคยลิ้มชิมขนมเทียนหวาน ห่อใบจานฝีมือผู้สาวคราวร้อนเริ่มมา ล่อชมสองแก้มแต้มด้วยสีเลือดสาวสุขตา เดี๋ยวนี้น้องมาให้นาให้ไฟหาบ่เห็นอนง ดอกจานบานกระทั่งกลีบโรย ดังแส่โบยหัวใจของพี่ให้แหลกเป็นผง เมื่อมองแม่โคงสายน้ำเลี้ยวลอยไหลลง ดังใจเจ้าชมยงบ่ซื่อตรง หลงลืมวาจา เคยลิ้มชิมขนมเทียนหวาน ห่อใบจานฝีมือผู้สาวคราวร้อนเริ่มมา ล่อชมสองแก้มแต้มด้วยสีเลือดสาวสุขตา เดี๋ยวนี้น้องมาให้นาให้ไฟหาบ่เห็นอนง ดอกจานบานกระทั่งกลีบโรย ดังแส่โบยหัวใจของพี่ให้แหลกเป็นผง เมื่อมองแม่โคงสายน้ำเลี้ยวลอยไหลลง ดังใจเจ้าชมยงบ่ซื่อตรง หลงลืม วาจา
ดอกจานนะครับ
โอ้โห
เต๋าภูศิลป์
ซึ้งมากๆ ภาพบรรยากาศดอกจานบานกลางทุ่งนาสี ส้มมันสวยมากพี่ต้น
เออเออ อ่ะถ้าจะพูดถึงดอกจานเนี่ยก็ต้องก็ต้องเอ่อเป็นดอกไม้สัญลักษณ์อย่างหนึ่งของทางภาคอีสานมักจะออกดอกในช่วงหน้าหน้าอะไรคือหน้าร้อนนะนะนะครับเอ่อ
แม่นเร็วค่ะ ภาคอีสานค่ะ หน้าแล้ง หน้าแล้งแห้งแล้งแห้งแล้งเลย
ในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เราจะเห็นเต๋านั่งเท่ๆนะฮะอยู่ใต้ดอกจาน
ครับ
นะครับใต้ดอกจานแต่ว่าเขาบอกว่ามันมีเหตุเกิดขึ้นนะครับที่เอ่อต้นไม้ต้นนี้
<laughs>
ที่ขอนไม้ตรงใกล้ๆใต้
ครับ
เอ่อ
ต้นจานนั่นแหละ
นะครับมันมัน
ครับ
มันมีอะไร
มีอะไรเกิดขึ้นเอ่อกับกับเต๋าเหรอฮะ
คือใต้ขอนไม้นั้นนะครับ เป็นรังของมด
อ่า
หมดอีหยังล่ะ
<laughs> นะครับ มดแดงนี่แหละครับ
หัวมดงามแดงที่มันกัดเจ็บๆมันบ่จ้า
มดแดง ครับ มดขั้นไฟมดหยังเนี่ยครับ
โอ้
เออเออเออ
ก่อนฉีดก็เอาเนี่ยครับ
ย
ฉีดแล้วเรียบร้อย
อ่า
ครับ ฉีดแล้ว
อืม
มันก็แห้งแบบแตกออกแมน
มันแหงศูนย์บัดนี้
เออเออเออ
โอ้
แล้วนี่คือผมดอกดอกจ้านี่เนี่ยกางเกงก็ขาดขาดมดกับใคร
หมดศูนย์ โอ้ ตัวนี้เลยตัว
และ
แมนตัว
นี้
แล้วมันแล้วมันก็เดินเข้าไป
นี้แหละครับ เดินเข้าไปครับ
อ่าอ่า
เดินเข้าไปถึงไหนคะ
ดอกจาน <laughs> ถึงไหนตอนไหนก็ไม่รู้ครับ
โอ้ย
พอพอล่าอยากให้มันถึงไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็กางเกงน้องเขามันขาดทรงน้องเขามันขาด
<laughs>
เออเออ
แมนครับ
หมดมันกับยางช่อนใช่เข้าไปเดี๋ยวมืด
อืม
<laughs>
แต่แต่ไม่บวมใช่ไหมครับ
ไม่ไม่บวมครับ
ไม่บวมนะฮะโอเคฮะก็ยังถือว่า
อันนี้หมายถึงเท้าใช่ไหมครับ <laughs> โอเคครับ
ใช่โอเคฮะ นะครับ
มดอ่ะแฟนคลับบอกมด
<laughs>
แฟนคลับบอกว่ามดมดตายไหม
ตายไหม มดตายบอ
โอ้ย <laughs>
มันอาจจะวินวินมดตายวิน
ไม่แต่แต่เพิ่งเข้าใจนะว่าแบบมันคือเราต้องแบบอ่าห้าสี่สามสองหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องเล่นไปแสดงไปแม้ว่ามดมันจะกัดอะไรก็ตามที
ก็ต้องเล่นไปครับ ครับ
เนาะ
ยังไม่สั่งคัดก็ดอกจานไปอย่างนั้นแล้ว
สปิริตนักแสดงสูงมาก
เออเออเออแล้วนี่เป็น
ครับ
เอ็ม วี คือถ่ายครั้งแรกด้วยนะครับออกมาได้ดีทีเดียวนะครับเออมันพิสูจน์ได้อีกอย่างนะเดี๋ยวนี้ในโลกของโซเชียลเนี่ยมันจะ
ใช่ครับ
ใช
แบบเออจะมีการแบบมันเร็วมากคือถ้าเพลงไหนดีเพลงไหนดังนักน้องคนไหนชอบเนี่ยก็จะมีการที่จะ
่ ใช่ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ เรามี YouTube มีคลิปของน้องเต๋ามาให้ดูค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นงานจ้างของน้องเต๋า
อ๋อ
อ่
ค่ะ
เหรอ
า
อ่าเป็นเป็นงานที่เขาไปไปเล่นตามคอนเสิร์ตต่างๆ
ใช่ค่ะว่าจะน่ารักขนาดไหนลองไปดูกันดีกว่า
ครับผม
ลองดูครับเชิญครับ
ว่าน้องเต๋าร้องเพลงอะไรนะคะ
อ๋อ นี่ที่สมุทรปราการครับ
โอ้โห
ดูก่อนว่าร้องเพลงอะไร ส่งข่าวเช้าเลย
เออเออ
นี่ก็ไปกันครับนี่
อ๋อ ไปทั้งแก๊งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ งานลอยกระทงสมุทรปราการครับ แล้วเวทีใหญ่มาก <laughs> นี่วิ่งประกบอ๋อแฟนคลับถ่ายด้วยครับ แฟนคลับที่อยู่แม่ฮ่องสอนเป็นคนถ่ายแล้วครับ
ฮะฮะอ๋อเหรอฮะฮะ
หนาวกายไอ้โบประทังอยากได้น้อยฉัน
เต้นแล้ว
ถ้าหนาวหัวใจ มาหาแล้วนะ
โอเค มันมากๆเลย
ถ้าถ้าไม่บอกพี่นะภาพนี้พี่นึกถึงแถวทองหล่อเลยอ่ะ
โอ้โห
คือมันโอ้โหมาดูสีสันฉูดฉาดมีแบบไฟ แอล อี ดี อะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ล่มพัดตึงมากเลย
เอ
<laughs>
อเออเออเออ
นะครับ
มันมันมันยังไงมันมันมันต่างจากจากสิ่งที่เราแบบเล่น เอ็ม วี อะไรต่างๆกันเยอะไหม
ก็ต่างครับเพราะว่า
นานๆจะเห็นแบบร้องแนวสนุกสนานแบบนี้นะ
ครับเพราะว่าเอ่อใน
อืม
เอ็ม วี เล่น เอ็ม วี นี่คือคนดูก็แค่คนที่ทำงานนะครับแต่ว่านี่คือเข้าสู่ชีวิตจริง
อืมอืม
อืม
แล้วเรื่องของความเป็นจริงเราจะต้อง
อืม
ร้องเพลงต่อหน้าคนดูจริงๆนะครับแล้วก็ต้อง
อืม อืมอืม
entertain ทำยังไงก็ได้ให้เขามีความสุขสนุกกับสิ่งที่เราทำอยู่
ครับ
ใช่ครับ
ครับ เมื่อพูดถึงเต๋าแล้วเนี่ยนะครับกับแฟนทีวีนะก็จะแบบว่าผูกพันแล้วก็เหนียวแน่นกันมากๆนะครับมันพิสูจน์ได้จากงานต่างๆที่ที่เราได้จัดไปตามคอนเสิร์ตต่างๆ
<chuckles>
ใช่ค่ะ
ในหลายๆจังหวัดนะครับเต๋าก็ได้มีโอกาส้ได้ไปใช่ไหม
แม่นแล วและที่ผ่านมาค่ะที่จังหวัดหนองคายค่ะกับงานคาราวานแฟนทีวีสัญจรค่ะเรามีภาพบรรยากาศของน้องเต๋าในงานนี้มาให้ดูกันด้วยจะเป็นยังไงไปเบิ่งกันเลยจ้า
ครับ ลองชมครับ
เคยลิ้มชิมขนมเทียนหวาน ห่อใบจานฝีมือผู้สาวราวร้อนเริ่มมา ช่างเฉิดโฉมงามประโลมใจยิ่งนางใดๆในล่าสวยหนักหนาคนงามงามจริงโอแฟนฉันใจมันเหลือจะห้ามรักรักเธอรักเธอเพียงกลืนกินกำลังใจของคนสู้งานเธอนั้นยกเป็นที่หนึ่งเกิดมาได้เจอครั้งหนึ่งไม่อยากให้เดินผ่านเลยไม่อยากเป็นแล้วแค่เพื่อนกันเบื่อเป็นแล้วคนคุ้นเคยมันจะดีมากเลยถ้าได้เป็นแฟนเธอ เป็นเพื่อนไม่ได้เพราะใจมันอยากเป็นแฟนไม่ได้ควงแขนกอดเธอแน่นๆอะไรแทนไม่เอา ไม่เคยรักกันหรือมาตรฐานเปลี่ยนตอนเจอเขา ใจดันทุรัง มันดื้อมันรั้นจะเอาจะเอาไม่ได้เป็นคนกันหนาวขออยู่เงาเงาห่างใจไกลตา ช่างเชิดโชมงามประโลมใจยิ่งนางใดๆในล่าสวยหยาดฟ้ามาดิน